โอเค โอ้
พี่กูได้7,000
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหค้าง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 
พี่
โอ้โหโอ้โห
พี่
แป๊บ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 ขอดูฟัง
เก็บตังค์ได้7,000แล้วอีก
แป๊บมันบอกว่าแป๊บนี่ไง
ขอดูฟัง
คุณนนท์ฮะพอจะมีสัก200ไหมฮะเอาไปฮะ200
มดอย่าเพิ่งยิงนะมดอย่าเพิ่งยิงนะ
ไม่ได้ยิงหรอกคุณลองโชว์
มดอยู่ไหนมดอยู่ไหน
เอาอยู่ฐานอยู่ฐาน
อยู่ปืนใหญ่
ฐานไหนวะ
อยู่ปืนใหญ่โย ยิงแม่งโชว์เลย
นู่นเหรอมานี่หน่อยดิมดมานี่หน่อย
อะไรเหรอแป๊บนึงเฮียแม่ง เอ้ยเอ้ยโอ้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 ไปแล้วหนึ่งจ้า
นี่มึงจะเอา
ไปดิสัตว์เอ้ย
ขอตัง
เอา
เอาขอตัง
หายเว้ย นี่ ศักดิ์ศรีลูกชายศักดิ์ศรีลูกชายเราแล้วก็ต้องซ้ำ
มดอัดคลิปอยู่ป่ะเนี่ย
อ่ะศักดิ์ศรีลูกชายล้มแล้วก็ต้องซ้ำ โอ้ยโอ้ยค้าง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  no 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 โอ้ เด็ดสัตว์เลยไม่แบบไม่รู้ตัวเลยนะฮะเฮ้เฮ้บ่าวเฮ้บ่าวบ่าวพอจะมีสัก10 บาทไหมเออ บอกตามมึงอ่ะ
มา
ให้บ่าวพอจะมี10 บาทไหม ทำ
อย่ายิงนะ
อ่ะ
มาเร็ว
ให้บ่าวพอจะมี10 บาทไหม มีไหม มีไหม10 บาทละ10 บาทครับตัว10 บาทละ มีไหมโอ้ เฮียยิงแล้วเออ ไป
มดมาหาหน่อยดิ
ไหน บอกว่ามาหาอีกแล้วเหรอ
ทางเดิมอ่ะมาเป็นไหม
จังไรแมน จังไรกูมาแล้ว ไหนไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์นะ ฆ่ามันดิไปชี้มันดิ ไปชี้มันดิ มาแล้ว ได้ เมื่อไหร่ที่ไหนจ้าเอ๋ อ้าวอ้าว เฮีย ว่า พี่เห็นจ้าเอ๋ตุ่มมึงเด็กเฮียอะไรมึง มึงทำเฮียอะไรมึงไม่เห็นยิงโดนกูเลย
มดมาหามันเดิมหน่อยไม่ยิงนะ
ผมไม่ได้ยิงนะ มาแล้วให้บาว
ที่เดิมมดมาหน่อย
ให้บาวขอจะมี10 บาทไหม10 บาท
มาดิ
10 บาท
มานี่
10 บาทถ้าตัวกู10 บาท
มานี่
เฮ้ยอะไร ไปละ มันก็ไม่สู้มันนะ ไปดิ ไปดิ ไปดิ
เก่งพูดเลยแสด
ไปแล้วไปหมูเฮา
มดมาที่เดิม
นั่นไง มาที่เดิมอีกแล้วเหรอมาแล้วแค่มี มาจากไหน เฮ้ยนายพอจะมีเหนียวไก่ไหมหนังเหนียวอ่ะหนังเหนียวอ่ะหนังเหนียวอ่ะ มีหนังไหม หนังเหนียวอ่ะ รู้จักหนังเหนียวไหม อุ้ยตื่น เฮ้ยชอดไปแล้วไปแล้วได้คิวแล้วจ้า
นี้ครับน้องนี้ครับ
ได้คิวแล้วจ้าไปแล้ว
มัวแต่วาง
มัวแต่วาง
แป๊บใครมาแป๊บ
มึงทำอะไรกับมึงมึงทำอะไรกับมึงมึงทำอะไรกับมึง มึงทำอะไรกับมึงเฮ้ยบุกเลยบุกเลยระเบิด
พี่พี
ฮะ
ทำให้หนูหัวเอาเปล่า
โอ้ยโอ้ยระเบิด
แคนนี่ไม่รับใครแล้วด้วยไง
ไม่รับ
โอ้ยเฮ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 ้ย
พี่เตะมันออกไปเลย
เหลือสอง เหลือ
เตะมันออกจากห้องเลยพี่
มันเตะกูโดนเตะอ่ะ ไอสัตว์ หัวแคแม่งกาก แม่งกาก
เอามึงด่าเหรอ
กากหัวแกนกาก กากแม่งเตะกูลงคอ
เหี้ยดิ
เฮ้ยดี ดี ดี หมดเวลาให้กูได้ลองปืนพกก่อนแป๊บนึง โอ้แรง เด่นแม่ เดี๋ยวลอง อุ้ย โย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 แม่งยิงโดนไหมเนี่ย
มดกูขอเงียบนะฟ้าลั่นเนี่ยถอดหูฟังแป๊บนึง
อ่ะ แม่นบอกเลยคำเดียวว่าแม่นยิงล้มแล้วเราก็ซ้ำ ซ้ำซ้ำ
พี่เดี๋ยวกูเข้าไปช่วยหนุน
ข้อมัน โอ้ยอยู่ไหนวะ อ๋อ
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว
นั่นไง
กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
กูว่าเลย บอกนั่นหรอไม่ได้เปิดไมค์มันฟ้าลั่นฟ้าลั่นไง แป๊บนึง โอ้เฮ้ย โอ้เฮ้ย มันเจ็บจุงเบยโอ้เฮ้ย เดี๋ยว สัตว์
พี่ ไอเดอ๋อเจแม่
มาไหนมึงไหน เออ พอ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 